ในการปลูกเรือนพักอาศัยของเราชาวไทยในสมัยอดีต มีเอกลักษณ์ของแต่ละภาค ตามวัฒนธรรมประจำถิ่น ที่มีความชัดเจนของท้องถิ่น และมีความเชื่อ ข้อห้าม ที่มักจะมีความแตกต่างกันของแต่ละภาค ในการยึดถือปฏิบัติในการปลูกเรือนของเจ้าของเรือน ที่สืบทอดบอกต่อกันมาจนเป็นข้อปฏิบัติของผู้ที่ต้องการจะปลูกเรือนรุ่นต่อมา จนกลายเป็นเรือนไทย ที่เราเห็นกันอยู่ในสมัยปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งการเสี่ยงทาย การชิมรสชาติของดิน และพิธีในการปราบดิน ให้เหมาะกับการเป็นที่สำหรับสร้างเรือน เพื่อความอยู่ดีมีสุขของคนรุ่นต่อไป สวัสดีค่ะ และใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอข้อห้าม ความเชื่อของการสร้างเรือนไทย ที่สืบทอดและบอกต่อกันมาตามโบราณดั้งเดิมของเราคนไทย มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ การปลูกเรือนในอดีตมีความเชื่อเรื่องทิศ ว่าอย่าปลูกเรือนขวางตะวัน คือด้านตามยาวของตัวเรือนขวางตะวันไม่ดี ต้องปลูกเรือนตามตะวัน คือเอาด้านแคบให้ดวงตะวันจึงจะดี เพื่อเป็นการเลี่ยงแดด แต่รับลมประจำซึ่งพัดตรง ที่มีทิศทางการพัดจากทิศใต้สู่ทิศเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้สู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ การปลูกเรือนตามตะวันเท่ากับเอาด้านยาวของเรือนรับลม ผู้คนบนเรือนได้รับลมโกรกเย็นสบาย อย่างไรก็ตามคติความเชื่อที่ถือนี้จะคลายลงหากเรือนนั้นปลูกอยู่ริมแม่น้ำ เปลี่ยนเป็นการหันหน้าเรือนออกสู่ลำน้ำ เพราะน้ำคือมงคล และน้ำคือสิ่งอันเรือแพสัญจรไปมาในสมัยโบราณ ไม่ว่าทิศนั้นจะเป็นทิศอะไร แต่ทิศที่ยึดถือกันว่าเป็นทิศอัปมงคล ก็คือทิศตะวันตก ที่จะไม่หันบันได และหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกเด็ดขาด เพราะโบราณถือว่านักโทษประหารชีวิต มักจะประหารใกล้ค่ำจึงหันหน้าสู่ทิศตะวันตก และการนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เป็นการนอนแบบคนตาย เป็นนัยยะแบ่งแยกระหว่างคนเป็นและคนตายออกจากกัน และความเชื่อนี้ก็ยังยึดถือสืบต่อกันมาจนปัจจุบัน และความเชื่อนี้ยังต่อเนื่องมาถึงการทำบันไดเรือนที่จะตามการถือคติที่ว่า กระไดขั้นคู่ กระไดผี กระไดขั้นขี้ กระไดคน ซึ่งชาวบ้านจะยังถือปฏิบัติต่อกันมาว่าบ้านเรือนที่ยกพื้นเตี้ย ก็ทำกระได3หรือ5ขั้น ถ้ายกพื้นสูงขึ้นก็จะทำกระได7หรือกระได9ขั้น แต่ถ้าเป็นกระไดคู่ เช่น2 4 6ขั้น จะใช้กับคนตาย เช่นกระไดเชิงตะกอนเป็นต้น และกระไดขั้นเลขคี่นี้ จะพอดีกับการก้าวขึ้นลงเรือนได้ครบจังหวะการเดินเท้า เพราะหากก้าวขึ้นกระไดขั้นแรกด้วยเท้าซ้าย ก็จะก้าวลงจังหวะขั้นสุดท้ายด้วยเท้าเดียวกัน และการแบ่งแยกตามคติที่นิยมแสดงถึงความแบ่งระหว่างความเป็นความตายนี้ ยังมีอีกหนึ่งคือ การปลูกเรือน3ห้อง คือการนิยมเรือนเพียง3ห้อง ถือเป็นสัดส่วนพองามของเรือนไทย หากเพิ่มเป็น4ห้องหรือมากกว่า เขาจะไม่นิยมทำกัน อย่างเรือน4ห้อง มีสัดส่วนความกว้างต่อความยาวของเรือน ที่มีลักษณะแบบแคบยาว คล้ายกับโลงศพ และในอดีต เมื่อจะเริ่มปลูกเรือน เจ้าของเรือนจะชักชวนญาติพี่น้อง ไปหาตัดไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่ามาปลูกเรือน ซึ่งจะต้องเริ่มจากการหาฤกษ์ยามที่เป็นมงคล โดยถือเอาเดือนที่1ถึงเดือนที่4เป็นฤกษ์มงคลสำหรับตัดไม้ เพราะเป็นช่วงฤดูแล้ง ไม่มีฝน พื้นดินแห้งสะดวกแก่การตัดไม้หาไม้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยมีน้อย ส่วนเสาเรือนก็จะใช้ไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้เต็งไม้มะค่า แต่ตามตำราพรหมชาติ ได้ระบุลักษณะของการเลือกเสาเรือนไว้ว่า ถ้าเสาต้นเล็กปลายใหญ่และกลางแฟบ ชื่อไม้บงสลด มิดี ถ้าต้นเสาหลังเสมอกัน ชื่ออุดมพฤกษ์ดีนัก ถ้าต้นใหญ่ปลายเล็ก ชื่อไม้ตัวเมียดีแล และการดูตาเสา เสาที่มีตาลักษณะมงคล เช่นถ้ามีตา1ตา3ตา5ตา7ตา ตาอย่างนี้ดีนัก ให้เร่งเอามาทำเป็นเสาเรือนเถิด จะเกิดสวัสดิมงคล ส่วนตาที่ไม่ดี เช่นตาเป็ด ไก่ตอด สลักรอด หมูสี คือตาอยู่เป็นเป็ดไซส์เสมอดิน ไก่ตอดสูงพ้นดินคืบหนึ่ง หมูสีพ้นดินศอกหนึ่งร้าย แลปากรอด สลักรอดมิดี อย่าใช้ทำเรือน และพื้นที่ที่จะใช้ปลูกเรือน จะต้องหาผู้รู้ หรือโหรมาตรวจดูว่าเป็นมงคล หรืออัปมงคล ต้องหาฤกษ์ปราบดิน คือตรวจดูว่าเป็นโขดเป็นเนินปวก มีหลักมีตอหรืออะไรที่เกะกะฝังดินอยู่ ถ้ามีก็จะต้องถอนทิ้งและปราบดินให้เรียบ เพราะหากปลูกเรือนบนโขดหิน ค่อมหลักค่อมตอ ถือว่าเป็นเสนียดจันไร และให้โหรตรวจดูว่าพื้นที่นี้ไม่มีใครเอาอาถรรพ์ฝังรูปฝังรอยอะไรไว้ และยังมีวิธีชิมรสดินว่ามีรสเป็นอย่างไร โดยขุดหลุมลึกลงศอกเศษ เอาใบตองปูไว้ใต้ก้นหลุม มีหญ้าคาสดและสะอาดทับไว้บนใบตองสักกองหนึ่ง ทิ้งไว้ค้างคืน จนในดินเป็นเหงื่อจับอยู่บนหน้าใบตอง ยกขึ้นมาชิมน้ำที่ค้างอยู่บนใบตอง ถ้ามีรสเปรี้ยว เรียกว่าที่ส้ม อยู่ไม่ดีจะมีทุกข์ภัย ถ้าเป็นรสหวานที่นั่นดีปานกลางพออยู่ได้ ถ้ามีรสจืดดีเป็นมงคลอยู่เย็นเป็นสุข ถ้ามีรสเค็มไม่ดี ใครอยู่หามงคลไม่ได้ ยังมีการดมกลิ่นดิน คือขุดดินขึ้นมาดมดู ที่มีกลิ่นหอมดังดอกบัว หรือดอกสารพีที่นั่นจะอุดมดี เรียกว่าที่พราหมณ์ ถ้ากลิ่นหอมเหมือนกลิ่นดอกพิกุล เรียกสัตภูมิ ดีนักจะอยู่เย็นเป็นสุข ถ้ากลิ่นเย็น หรือมีกลิ่นหอมดอกไม้อย่างอื่นก็ไม่ได้ ถ้ากลิ่นเผ็ด เหม็น และกลิ่นเค็มไม่ดี เป็นดินชั่ว และพิธีเอาไข่ไก่สดฟองหนึ่ง กับทองคำเปลวแผ่นหนึ่ง กับด้าย5สี คือสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีขาว สีดำ อย่างละใจมือ นำทุกอย่างใส่ลงในหม้อดินใหม่ เอาผ้าขาวปิดปากหม้อหลายชั้น วางไว้ในหลุมที่ลึก2ศอก แล้วกลบดินฝังไว้ ให้ครบครึ่งเดือน หรือเต็มเดือน จึงขุดขึ้นมาดู ถ้ายังบริสุทธิ์ดีเหมือนเดิมไม่เสีย ดินตรงนั้นดีนักแล ถ้าไข่เน่า แต่ทองคำกลับได้ สีไม่ตก ยังดีอยู่ หากปลูกเรือนอยู่ก็ไม่ดีเหมือนกัน นี่เป็นพิธีการเสี่ยงทายดิน และถ้าปริมณฑลโดยรอบเป็นรูปกลมดังดวงจันทร์ เป็นรูปดังมะพร้าวผ่าซีก เป็นรูปดุจเรือสำเภา เป็นรูปสี่เหลี่ยม เย็นดีทั้งนั้น และมีพิธีเสี่ยงทายตามตำราดูพื้นที่ปลูกเรือน ฉบับมหาราชครูท่านว่าไว้ว่า ให้จัดข้าว3กระทง คือข้าวขาว1กระทง ข้าวดำ1กระทง ข้าวแดง1กระทง แล้วเอาไปวางไว้ตรงกลางที่ เพื่อให้กากิน ถ้ากากินข้าวดำ ท่านว่าอย่าอยู่เลยมิดี ถ้ากากินข้าวขาวนั้น จะอยู่ดีมีสุข แต่ถ้ากากินข้าวแดง ท่านว่าที่นั่นเลวมิดี และข้อห้ามในการปลูกเรือนคือ 1. ห้ามใช้ไม้เหล่านี้ทำเสาเรือน ไม้ซาก ไม้กระบก ไม้พยอม เพราะชื่อไม่ดี ไม้ตะเคียนก็ไม่ดี เพราะมีชันน้ำมันมาก ถ้าใช้เป็นเสาเรือน เสาจะตกน้ำมัน ถือว่าเป็นอัปมงคล และถือว่ามีนางไม้หรือผีตะเคียนดุนัก 2. ห้ามใช้ไม้คนละป่า เพราะเทวดาหรือนางไม้จะผิดพวกกัน จะทะเลาะวิวาทกันทำให้คนอยู่ไม่เป็นสุข 3. ห้ามโค่นต้นไม้ให้เนื้อไม้ติดกับตอ เพราะถ้าเอาไปทำเสา เสาก็จะเป็นโพรง 4. ห้ามใช้ไม้อายุน้อย หรือไม้ที่ยังอ่อนอยู่ 5. ห้ามใช้ไม้แตกรายงา หรือแตกเป็นริ้ว มาใช้ทำเสาเรือน ถือว่าเป็นเสาเสีย 6. ห้ามแบ่งห้องเรือนเป็นเลขคู่ ต้องเป็นเลขคี่ บ้านคนธรรมดาจะไม่เกิน3ห้อง หากเกินกว่านั้น จะเป็นวัง บ้านเจ้านาย หรือกุฏิพระ 7. ห้ามทำฝาเรือน เอาด้านยาวหุ้มด้านสกัด จะเหมือนโลงศพ 8. ถ้าหากเป็นเรือนฝากระดาน ห้ามเข้าฝาตามขวาง คือตามแนวนอน ถือว่าเป็นโลงศพ 9. ห้ามมีจำนวนประตูหรือหน้าต่างจำนวนคู่ แต่ต้องมีจำนวนคี่ 10. ห้ามเหยียบธรณีประตู เพราะมีความเชื่อว่าธรณีประตูเป็นที่อยู่ หรืออาณาเขตของผี หรือเจ้าที่ ซึ่งมนุษย์ถือว่าทางเข้าบ้านเข้าเรือนเป็นที่สำคัญ จึงต้องมีกฎอยู่ว่า ต้องมีผีหรือเจ้าเฝ้าอยู่ประจำ เพื่อคอยปกป้องดูแลรักษา จึงเรียกว่าทวารบาล เมื่ออย่างนี้แล้ว การเหยียบธรณีประตู จึงถูกห้าม แต่ถ้าเป็นธรณีประตูขนาดใหญ่ จะข้ามไปไม่พ้น จึงแก้เคล็ดโดยการเอาไม้อีกแผ่นหนึ่ง ทับเสีย ถึงจะเหยียบ ก็แก้ว่าไม่ได้เหยียบธรณีประตู 11. ห้ามปลูกเรือนวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร ถ้าจะให้ดี ให้ปลูกวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี ส่วนวันศุกร์เป็นกลาง ไม่ดีไม่ชั่ว 12. ห้ามปักเสาเอกเป็นฤกษ์ในวันข้างแรม หรือปักทางทิศตะวันตก 13. ห้ามทำเสาเรือนยาวไม่เท่ากัน ยกเว้นเสาระเบียง เพราะถ้าเสายาวไม่เท่ากัน การขุดปรับระดับพื้นดินจะเป็นเรื่องยาก 14. ห้ามปลูกเรือนตอนเที่ยง เพราะฤกษ์ดีอยู่ในตอนเช้า 15. ห้ามทะเลาะกัน เพราะถือว่าเป็นอัปมงคล 16. ห้ามทำระเบียงออกสองข้างของตัวเรือน เรียกว่าแร้งกระพือปีก มีแต่อัปมงคล 17. ห้ามปลูกเรือนไม่มีระเบียง จะกลายเป็นเรือนผีเรือนเทวดา 18. ห้ามครัวติดกับเรือน หรือเรือนประธาน ควันจะไปรมเรือนทำให้สกปรก และสำหรับบ้านเรือนไทยในสมัยโบราณนั้น หากเจ้าของเรือนเป็นเรือนที่ทำอาชีพเฉพาะ หรือเป็นเรือนของผู้ที่มีวิชา ก็อาจจะมีพิธีวางฤกษ์ยามและของอาคม เพื่อเสริมสร้างสิริมงคล แก่วิชาชีพให้มีความเจริญรุ่งเรือง สืบลูกสืบหลานต่อไปในรุ่นหลังอีกด้วย เช่น หากเรือนนั้นเป็นเรือนของโหร หรือผู้ที่มีความสำคัญในยุคสมัยนั้น ก็จะมีการวางฤกษ์และสิ่งอาคมไว้ในห้องพระ หรือห้องที่ใช้เก็บของสืบทอดที่สำคัญในเรือน เพื่อเป็นมงคลและเข้มขลังต่อไป และนี่เป็นเพียงข้อมูลของการปลูกเรือนไทยโบราณของทางภาคกลาง ที่ผู้เล่าหามาได้นะคะ อาจจะยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด เพราะการปลูกเรือนไทยของเราในแต่ละภาค จะมีเอกลักษณ์และคติความเชื่อต่างกันไปตามวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งอาจจะมีบางส่วนที่เหมือนกัน ก็คือการทำและไม่ทำในสิ่งที่จะเป็นการกระทำให้เกิดการอัปมงคล แก่ผู้ที่อยู่อาศัย แต่จะหาทุกสิ่งทุกวิธีที่จะทำให้เกิดความเป็นมงคลแก่บ้านเรือนของตน และลูกหลานต่อไปในอนาคตนะคะ เพื่อผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเรือนที่สร้าง จะมีความสุขความเจริญสืบไป แต่ไม่ว่าจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรของเรือนไทยในแต่ละภาค แต่ที่เหมือนกันก็คือ ความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ที่เจ้าของเรือนตั้งใจสร้าง ให้เรือนมีความเป็นอยู่ที่สวยงาม สะดวกสบาย และปลอดภัยที่สุด แต่ผลพลอยได้ก็คือ การแสดงถึงวัฒนธรรมของเราชาวไทย ที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ